พี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิมาอัปเดตบอนไซต้นโพธิ์เกาะหินพี่น้อง นี่ นี่ ก็ใช้เวลาไปโดนเติบพี่น้อง นี่ เพราะผมเพิ่งถอนออกมาจากกระถางพี่น้อง นี่ แล้วก็ได้จัดราก เอาปอฟางหรือเชือกฟาง มัดรอบเลยพี่น้องเด้อ มัดรอบเลยพี่น้อง นี่ ถ้าต้นโพธิ์ต้นนี้เกิดได้พี่น้อง ถ้าบ่ตายพี่น้อง นี่ กะสิเป็นบอนไซให้เฮาเบิ่งพี่น้อง รากเขาจะเป็นเส้นรอบกับหินเลยพี่น้องเด้อ รอบหินเลยพี่น้อง นี่ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ มือก็ดำๆจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมต้องรื้อดินออกจากกระถางพี่น้อง นี่ นี่ เอ้ย พี่น้อง ถ้ารากเขาใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง นี่ รากเขาจะหมุนหลุมอุ้มเลยพี่น้องเด้อ หมุนรอบหิน นี่ นี่ หินหรือปูนนี่พี่น้องเด้อ นี่ นี่ เอ้ย พี่น้อง นี่ ผมก็สิใส่ดิน ก็สิไปพักฟื้นไว้ในฮ่มก่อนพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราใส่ดินแล้วมาตากแดด มีสิทธิ์บ่รอดพี่น้อง ต้องเอาไปพักฟื้นไว้ในฮ่มพี่น้อง นี่ นี่ อ้นศิลปะก็อัปเดตนี่ล่ะ บอนไซต้นโพธิ์เกาะหินหรือเกาะปูนพี่น้อง นี่ มัดด้วยเชือกฟางเฮา นี่ กะประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ